สวัสดีครับเดี๋ยวคุยพี่ก่อนคุยพี่ก่อนโอเคโอเคโอเครู้เลยว่าจะปัดเมื่อกี้ดูรู้เลยรู้รู้ คุยกับพี่ก่อนชื่ออะไรครับผม
ชื่อขิม
ชื่อขิมเหรอ
ใช่
อยู่จังหวัดไหนเนี่ย
อยู่กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพเหรออ่าทำอะไรครับเนี่ย
ทำอะไรหมายถึงตอนนี้
ใช่แล้วใช่แล้ว
นั่งเล่นไม่ได้ทำอะไร
นั่นเนี่ยเหรอ ถ้าเดาอยู่มสาม
ฮะ
เดาว่าอยู่มสองมสาม
ไม่ใช่หนูโตกว่านั้นอายุ17ค่ะ
มห้าเหรอ
ขึ้นมหกแล้วเรียนเร็ว
ว้าว เอ้ยน้องเข็มน้องเข็มพี่ขอวาร์ปไอจีเลยน้องน่ารักมากเลยอะ ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
โอเคโอเคขอวาร์ปหน่อยฮะ
เดี๋ยวหนูพิมพ์ให้
โอเคโอเคโอเคใช่อันนี้ไหมฮะ
อะไรคะ ใช่แล้ว
คำถามมีอยู่ว่าโสดไหมเอ่ย
โสด
ถามจริง <laughs> โสดเหรอ ชอบคนยังไงชอบชอบชอบคนยังไงชอบคนยังไง
หนูแบบว่าไม่ติดเรื่องหน้าตาแต่แบบ เรื่องนิสัยอะไรอย่างนี้ขอให้แบบว่ามันคุยกันแบบเข้าใจ
อืม ไม่ต้องห่วงน้องขิมคืนเนี้ยน้องขิมจะได้ดูตัวเองในช่องพี่ครับ
จริงเหรอ
พี่ stream อยู่ครับ
ช่องไหนคะเนี่ยในไหนอะ
ไอจีครับผม
ไอจีเหรอ
แล้วน้องเข็มจะเป็นคนแรกของช่องพี่ด้วยคืนนี้
ไม่เอาดิ <laughs> เขินแล้วเนี่ย
เจงเจงเจง น้อง
เขินเลยหนูสวยปะเนี่ย
น้องขิม ต้องหยุดมองอะถ้าเจอกันแบบถ้าเจอกันต้องแบบหืมเนี้ย
งั้นต้องมาเจอแล้ว